คนสวัสดีครับ Fiz Story ทุกคนอ่าเราก็กำลังจะไปเบตง แดนสยาม โอเคนะทุกคนเราจะไปเบตงตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปังตังยะลาใกล้ๆถึงแล้ว ประมาณร้อยกิโล <laughs> โอเคทุกคนแล้วก็เราก็เดินทางต่อเดี๋ยวเราชม เราชมนะเราชมเลยโอเค
Ada tu mungkin. Ha. Balik ten jadi back. Back no jadi back back wah di bukit je. Ha. Ya di back semua ya. Ya yok yok ten eh.
แต่ว่าฉัน นั้นยังจมกับความหลัง อยู่ตรงนี้ ยังคงมีความหวังว่าสักวัน อยากให้วันเวลา
วันนี้นะครับทุกคน
เพลงที่เราฟังตอนเช้า
เอาตัวหน่อยหันกล้อง
ไปเนาะ
อะไรฮะ Tak boleh han, dia kena stop dulu iPhone kan. Aduh. ไปเบตงนะทุกคนไปเที่ยว อ่าวันหยุดวันหยุด ต่อไป iPhone กันสั้น
อยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่าอยากให้เราคืนกลับมาได้ไหมยังคิดถึงอยู่ยังไม่หายไป ยังไม่ลบไม่เลือนสักที อยากให้เธอยืนอยู่ตรงที่เก่าอยากจะขอเจอเธออีกสักที น่าจะรู้ตัวและฉันรู้ดีว่าคงจะไม่มีวันที่เธอกลับมา
Mulai lama ni.
ดูคนขับรถเรานะเดี๋ยวชมชม ทางอะไรทางเลี้ยวก็มากแต่ว่าเราก็ชมคนขับรถเรา มันเซียนเว้ยมันเซียนเซียนแหกโค้ง ดูดูดูเราชม นี่ นี่คนขับรถเรานะ แล้วก็ดูทางโค้งอะ ลองดู <laughs>
ไป
ทุก
เรน
คนดูนะดูดู นี่นี่ทางโค้ง คนเรามันก็มีประสบการณ์ นี่ ใส่เกียร์ก็เท่แล้วโอ้โห คนขับไม่เมาแต่ว่าคนนั่งท้ายอ่ะ นี่ดูนี่ หลังจากที่ได้ชมคนขับรถนะ เราก็ใกล้ๆจะถึงเบตงแล้วแหละ เหลืออีกหกสิบเก้ากิโลอ่าดูในป้ายเมื่อกี้ เราพักที่ไหนนะ
กมเจ็ดลานหมอก
คมเจ็ดลานโมคอยชมนะคอยชมตอนถึงแล้วกัน ไม่มีแบตนะจะให้ท่านผู้ชมดูโอเคนะดูเส้นทางพอนะเดี๋ยวจะถ่าย reaction โอเค
Kau tak usah tu letak.
นี่พวกเรามากันหลายคนนะ แล้วก็มาพักเหมือนกันทำงานมากแล้ว <laughs> โอเคทุกคนเราก็ชมเลยชมเลย ชมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแก้เบื่อแก้เหงา นะ
Ni kata dia laki ku ไอ้สัตว์
เรายังไม่ทันไรเราก็เริ่มแล้ว เริ่มมึนเมาแล้ว ยิ้มเลยยิ้มมัน <laughs> เมา คนขับอ่ะยิ้มแฉ่งคนขับ <coughs> คนขับไม่เป็นไรแต่ว่าคนเนี่ยคนนั่งอะไรอารมณ์ เกาะหมอนเลย เออเออ เมา เมาจริงเมาจริง รอบสองที่เรามานะ แต่ว่ารอบแรกนั้นเป็นกว่านี้พอรอบสองนี้ยิ่งกว่านี้อีกนะ โอ้จริงจริงจริงทุกคนเราชมต่อไปนะชมต่อไปไม่อยากพูดมากไงมันพอเวลาเราพูดมากไงมันก็
เคยทะเลาะกันบ้างไหมเหรอครับ
เมาอย่างนั้นแหละนะ
ก็เคยครับ
ทุกคนนะโอเคชมเลยชม ชมว่าทางโค้งแบบไหน ก็แบบนั้นแหละเพราะว่าโอ้น้องดูน้ำตาไหลเมาจริงไม่ใช่เมาแล้วเมาโค้ง ห้าสิบห้ากิโลเองทุกคนจะเข้าเบตงเอาชมเลย
Tak pening buat lakai buat tak buat tak buang.
เออ
Kalau buat pening nak dia. Ajak ni.
ความรู้สึกต่อเจ้าสาวเหรอครับ เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลก ที่ไม่ว่าจะขออะไร
Style gulung style
อ๋อนี่ จุดนี้หมดแล้วนี่
เดี๋ยวดู
Aja dia.
พวกโรงเรียนเก่า
เด็กสูงไปกิโลกูแดกกูแดกเราใกล้จะถึงแล้วดูคนหลังคนหลังเมาแล้ว <laughs> ทุกคนเราใกล้จะถึงแล้วนะลองดูลองชมนะลองชม เราเราอยู่ที่สะพานไหนนะ
ทันโต
ทางโตแล้วนะนี่ สะพานทางโตเดี๋ยวเราให้ชมวิวสะพานทางโตทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวชมชม ถึงสะพานทางโตแล้วนะทุกคน น่าเราถึงแล้ว เรา
สวัสดีครับนนนน
นอนนอน น่าเราถึงสะพานทางโตแล้ว ชมวิวชมวิวทุกคนใช่ไหม โอเค
ใช่ครับ
เราก็อยู่สะพานทางโตทุกคนแล้วก็ ตอนนี้เราจะไปพักที่ ที่ไหนนะ
กมกมกมศูนย์กมสี่ศูนย์นะครับ
กมสี่ศูนย์นะทุกคนกมเจ็ดประมาณนั้นแหละอยู่ที่เบตงเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราพักเหนื่อยขึ้นรถจะอ้วกมีทุกอย่างเลย
กมเจ็ดไม่รู้อะ
โอเคทุกคนเราก็ชมวิวต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยว เราก็ เจอกันต่อ คนเหลือกี่กี่กิโล กี่กิโล
อีกสามสิบสามกิโล
สามสามกิโลทุกคนจะถึงที่พักแล้ว <laughs> จะถึงที่พักแล้วทุกคนก็ไปแล้วก็กำลังจะไปขึ้นรถนะแล้วก็รอชมต่อไปนี่คนมาด้วยกัน คนมาด้วยกัน เดี๋ยวเราก็ ไปชมต่อทุกคน นี่ เราจะไป ที่พักอีกสามสิบสามกิโล อีกนานนะทุกคนคือทุกคน ก็เราไปต่อไปเราไปขึ้นรถต่อปวดหัวต่อเล่นโค้งต่อ เราก็กำลังจะขึ้นรถโอเค ขึ้นรถทุกคนไป อีกสามสิบสามกิโล เราต้อง เอ่อ เล่นโค้งอีก สามสิบสามกิโลตอนนี้เราอยู่ที่สะพานทางตูนะครับทุกคนแล้วก็เราก็กำลังจะ ไป หอพักอ่า
ไอ้เหี้ยยังยังโอ้ยสัตว์สวยว่ะ เป็นนักแซ่
อีกสามสามกิโลครับทุกคน
Arah tu apa
เราชม ภูมิใจในการถ่ายรูป <laughs> นี่นะรูปนี่ ถ่ายกับ iPhone สิบสอง
Iya.
<laughs> เพื่อนเราถูกด่าอะไรไปแล้วลองดู
Fikir apa? Fikir bala.
ไป นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานตังโตกำลังจะไปหอพักอีก สามสิบสามกิโล
Ini mengacak cincang eh. Ya benar, ya benar aku ada dah eh.
โอเคทุกคน นี่นะ เรามาพร้อมทีมเราแล้วนะ
Ini mengacak cincang eh. Benar baik ni. Tahu.
Saya harap sayang coba tolong kau dengar, kau anugerah terindah, kau yang paling saya gemar. Penantian besar saya hadir untuk kau, kau kas tinggal sadang semasih rindu mau polo. Dan saya harap sayang coba tolong kau dengar, kau anugerah terindah, kau yang paling saya gemar. Penantian besar saya hadir untuk kau, kau kas tinggal
Jangan nak kira ya รถรถโดยสาร
Sayang tapi kau tak pernah
Wah, piyo kita aku dah ya.
กะเราจบจบ
Simpan di hati.
เดินเซ่ออาดู
Begini karena cinta sio,
เล่นโค้ง
begini
น่าเครียดเล่นโค้ง
tapi kau
Muka boleh film ni tengok jauh. Tengok atas.
สนับสนุนโดย Winner เก้าเก้า
ที่เราได้ชมวิวถนนวิวอาโค้งสามร้อยหกสิบองศาแล้วนะทุกคน เราก็กำลังจะถึงที่พักนะทุกคนแล้วก็เราชมพอถึงที่พักนะครับทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวว่าคืนนี้เราจะทำอะไรต่อ นะ อ่า เราจะทำอะไรต่อแล้วก็มีกิจกรรมอะไรต่อเราก็ชมคืนนี้นะครับทุกคนแล้วก็ โอเคทุกคน นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วครับที่พักเดี๋ยวชมนะ ไปละทางโค้งก็มีแค่นั้นแหละครับทุกคน แต่ว่ายังมีอีกอะแต่ว่ามีแค่นั้นแหละที่เราจะมาคืนนี้ แค่ทุกคนไปชมต่อ
มีลูก มีลูกแล้วเมื่อกี้มันยังไง คนข้าง
คนข้างๆเนี่ย
ขึ้นรถ ขึ้นรถ สมัยแกทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นเขา ขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนแล้วก็ ไม่รู้สูงขนาดไหนทุกคนคนขับก็นี่ เรื่อยๆทุกคนแล้วก็เราก็กำลังขึ้นนะครับแล้วก็รอชมเรื่อยๆแบบนี้ทุกคน เราขึ้นเขาสูงมากเพราะว่าเราจอดรถด้านล่างไงพอถึงแล้วก็เราต้องขึ้นรถเขาบ้าง จะขึ้นเขาต่อ ขึ้นสาย
มีชันกว่านี้อีก
เนี่ยทุกคนเราก็กำลังขึ้นที่สูงทุกคน
Ada dia les gendon
ดูคนขับ นั่นเลยทุกคนขับทุกคนแล้วก็ เนี่ยทุกคน เพราะว่ามันอยู่ที่สูงเพราะว่าอยู่ที่สูง แล้วก็ที่พักของเราก็สูงนะ มันอยู่บนเขาเลยแหละ แล้วก็พรุ่งนี้นี่ก็อาจจะมีวิวสวยๆให้ทุกคนก็ชมนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราก็เหมือนไปจนไปในป่าเลย รถก็ของญี่ปุ่นอ่ารถของทหารญี่ปุ่น ของ เก่ามากเลยลองดูที่ขับก็อยู่ฝั่งซ้ายมือ
Dah kita kira dah ke kamar dah kan kat kat tolak sikit kan. Kat kat tolak.
โอ้โหธรรมชาติจริงๆนะแบบ ธรรมชาติจริงๆ รถ รถญี่ปุ่น รถของทหารญี่ปุ่นนะทุกคน ลองนึกภาพดูว่าเป็นรถแบบไหนบรรทุกคนบรรทุกทหารอ่าทุกคน ก็รถนี้ก็ไหวหมดลองดูขึ้นเขา อันนี้ เขาสูงนะทุกคน โอ้โห ผจญภัยแบบธรรมชาติจริงๆแหละทำมาตรงนี้นะคน
Kalau nak cerah cerah cerah. Dah nah. Bye. Koko lah. Koko lah kau ni. Apa kat belah ni? Hei. Ada lagi so, so dua, tiga, empat, lima. Nak nak paling kelik kan nak pergi pula.
โอเค แล้วก็ แล้วก็เราไปต่อเลย
Lagi duit atau jawab aku yang bawa pergi kau.
กว่าจะถึงที่พักเรานะครับทุกคนลองดูลองดู ลองดูทุกคนอยู่บนเขาทุกคนนี่เขาด้านล่างมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเป็นเขาแล้วก็นี่ก็กำลังจะจะถึงแล้วอีกนิดเดียวทุกคน
Kalau hujan kak, cicing je ni, kena hunggung nak pula.
ทุกคนก็จะถึงแล้ว ลองดูลองดู นี่ เนี่ยทุกคนแล้วก็เราชมพอถึงนะ
Nana kau ni sini. Ni kak, apa lagi nana kita?
ถึงแล้วนะทุกคนถึงแล้วโอ้ วิววิว
Suk nak dah.
สวย
Cicing pun suk ah.
เราก็ถึงแล้วทุกคน ถึงที่พักแล้ว ดูนี่ทุกคน เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว นี่ ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วก็ กำลังเก็บของเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวห้องให้ดูนะ เราก็ถึงที่พักไปดูไปดูไปดู
แบบอันนี้ได้ไหม มันเป็นห้าใช่ไหมทั้งหมด
อ่า ทุกคนไปดูห้องพักเรานะทุกคนก็
Tapi muncul atau
มึงเจอได้ป่ะ
ไหม
เจอได้ป่ะ
ได้ปะ
<laughs> โอ้เจอเฮ้ย โอ้สว่างสว่าง นี่ ที่พักเราทุกคน ที่พักเรา โอเคทุกคนแล้วก็มาชมกัน สภาพ ขึ้นรถญี่ปุ่น <laughs> ขึ้นรถญี่ปุ่น รถทหารญี่ปุ่นนะแล้วก็ขึ้นเขาอีก เหนื่อยโค้งมาขึ้นเขาทุกคนแล้วก็เนี่ยหมดสภาพนี่แหละห้องนอนเรานะแล้วก็เราก็จะ รีวิวห้องนอนเราคืนนี้เลยโอเคทุกคนเราก็ชมนะถึงที่พักแล้ว ที่พักเราคือเต็นท์นี่เอง นี่ไงมันเป็นสองที่นอน นี่ไงนี่ แล้วก็เราก็ถึงพอดีทุกคนที่พักโอเค พักในนิดนึงถึงที่พักที่พักก็แค่เต็นท์นะทุกคนนี่เต็นท์แบบสี่เหลี่ยม ได้นอนสาสองสามคน แล้วก็เราไปล้างหน้าอะไรไปกินข้าวเดี๋ยวเราไปชมนะไปชม ก่อนแล้วก็ไปดูนะ ว่าเราทำอะไรตอนนี้นะโอเค ไปชมต่อไปเลย
Yelah dah ni.
Sakit tu. Biar api kuat aja. กินอิ่มแล้วก็เตรียมตัวจะหลับแหละ โอเคทุกคนดูวิวกลางคืนนะไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็เราก็ กำลังจะหลับแล้วแหละ โอเคทุกคนเราก็กินอิ่มเรียบร้อย แล้วก็ เราก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็แล้วก็เตรียมตัวจะหลับแล้วนี่ นี่หลับแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวอีกคน เราก็จะหลับแล้วโอเคทุกคนแล้วก็ ชมค่อยชม หมอกเช้าพรุ่งนี้ทุกคนโอเคฝันดีเดี๋ยวชมเช้าพรุ่งนี้เลย
Good morning, everyone. Good morning. 起きて起きて。カンカンカン。
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าละ อรุณสวัสดิ์ทุกคน ผมก็ตื่นเลยนะ แล้วก็ นี่เพื่อนผมนอนอีก แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูวิวตอนเช้านะครับ นะ ผมก็ตื่นมาแล้ว คนนี้ตื่นแล้วนี่ วัน ตื่นยัง วัน หาหน่อยดิ ตื่นเลยใช่ปะ โอเค ไปไปดูวิวตอนเช้ากันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายเป็น reaction ถ่ายแบบเรื่อยๆใช่ไหม โอเคทุกคนไปดูกันโอเคนะทุกคนบาย
Ku rasakan hangat indah yang sang mentari membangunkanku dari tidur yang lelap ini. Wow. Sinarmu yang terang mulai memasuki mata dan mengusirku dari alam mimpi. Dan kini ku bergegas untuk segera siapkan diriku untuk mulai.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้ดู reaction นะอ่าแล้วก็เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วก็จะกลับบ้านโอเคทุกคนแล้วก็เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนอ่าฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย